ครับเนี่ยสวัสดีกันด้วยครับวันนี้อยู่กับโจโจ้บอย Channel กันอีกแล้วครับวันนี้ก็ต่อจาก EP ที่แล้วกันเลยทีเดียวผมกับคุณเนี่ยอยู่ที่ราวๆเนี่ย5,800นะครับผมมา ลุยกันดีกว่านะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะผมวันนี้ขออนุญาตห้องเล่นเป็นห้องจับเวลาแต่อยู่ที่เลเวล5เหมือนเดิมนะครับผมเราจะเปิด bet เบาๆอยู่ที่สัก15ก่อนละกันป่ะลุยครับ ซึ่งวันนี้ไม่แน่ใจว่าจะตึงหรือเปล่านะ ซึ่งผมไปเล่นยิงปลามานะ ว้าว ถือว่างานดี งานยังดี แต่ว่า ผมสัมผัสได้บางอย่างว่า ตึงมากครับ ตึงมากครับ ตุ่นรายงานไม่แตกนะเดี๋ยวดูตุ่นแว่น ทีเดียวไม่แตกสองทีไม่แตก ตุ่นโอ้โหกว่า3อ่ะ ผมว่าตึงแน่ อย่างน้อยตัวใหญ่ยังได้อยู่ครับ ตัวใหญ่ยังมีโอกาสเล่นได้อยู่แต่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าท้ายเกมเนี่ยผมจะยังอยู่ที่ 6,000 หรือเปล่านะ ผมก็จะค่อยๆนะ ขออนุญาตช่วงแรกๆขออนุญาตตีค่อยๆไปก่อน ไม่อยากจะซัดแบบหนักหน่วง เพราะดู ผมสัมผัสได้เลยเวลาตีแล้วแบบตึงๆเลย ไม่ใช่ ไอ้นี่นะตัวเล็กเนี่ยตึงๆเลย ตัวใหญ่ก็เช่นกันครับตึงอยู่แล้วตัวนี้ โอ้โหยิ่งถ้าตึงอีกนี่ผมเรียบร้อยนะเนี่ย ดูดคืนแล้วเห็นปะมันดูดคืนแล้วท่านผู้ชม ใจเย็นๆครับใจเย็นๆ เมื่อทุนเรายังไม่หมดเราก็ยังสามารถตีกลับขึ้นมาได้แต่ว่าเราต้องนิ่งๆนิดนึง ผมว่าไม่ได้ตลอดทั้งเกมหรอก แต่แบบ กูถามมึงจริงๆเหอะ ระเบิดก็ไม่ได้ครับ นี่ฮะโอ้โห เชี่ยแล้วเป็นเรื่องนะท่านผู้ชม โอ้วันนี้แข็งนะบอกโอ้750กู้หน้ามาได้อยู่ ขออนุญาตเพิ่มความเร็วเลยแล้วกันครับผมมา สวยงามโอเค คือปกติเราจะตีสลับใช่ไหมไม่ใช่ปกติเราจะตีค่อยๆแต่คราวนี้ ผมจะตีโยกนะ ตีวนไปเรื่อยๆนะโอเคปะ มาเนี่ยสมมุติก็ผมตีตัวนี้เนี่ยตีตัวนี้วันนี้ฮะสวยงามครับตีตัวนี้กลับมาวนอีกที วนได้วนครับ มาวนวนวนสลับอยู่แบบนี้ โอเคครับเหมือนจะมาดีฮะ มันเป็นการตีที่เร็วอยู่แล้วแต่มาครับมาครับมาครับ 7,000 ครับ 7,000 ครับ โอเคครับโอเคครับถึงว่ามาอยู่เราวนไปที่เดิม เราวนไปที่ตัวใหญ่ต่อฮะ คือผมจะวนนะ สเต็ปวนแบบนี้เรียกว่าผมเคยใช้ คือใช้สำหรับปราบตุ่นล้วนๆเลยแต่ว่าบางทีก็ ถ้าตึงๆจริงๆก็อาจจะไม่มาโอเคครับเหลืออีก9วิสุดท้าย น่าจะได้แค่2ตัวนี้ถ้าตัว2ตัวนี้ไม่แตกก็โอ้ยตัวระเบิดมา2 1เอ้าตัวสุดท้ายพอดี 8,275 นะครับผม ถือว่าถ้าเราไม่ปรับความเร็วนี่ถึงว่าอดแดกเลยนะ ใช่ไหม ก็สำหรับวันนี้ขออนุญาตตัวลากันไปแต่เพียงเท่านี้ละกันไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย
金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回2岁了，装个当朝。金钱看齐，墙上写着秦香莲的32岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊。